พร้อมนะ one two three three two one อีอาซันหนึ่งสองสาม สปีดสมาสปีดสมา one two three yeah อ่าโอเค โอเคครับปรบมือ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ pan ทางนู้นด้วย pan ทางนู้นด้วย pan ทางนู้นด้วยป๋า pan ทางนู้นด้วย pan ทางนู้นด้วย pan ทางนู้น pan ทางนู้นโอเคอ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมาก ประทับใจแล้วก็อบอุ่นจริงๆครับ คือนั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าไม่คิดจริงๆครับว่าจะได้มายืนตรงนี้ต่อหน้าแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
จาก
พี่
ต่อไปนี้คือไม่ต่อไปนี้ก็จะตั้งใจทำงานแบบนี้ตลอดไปครับ เพื่อทุกคนเลยครับ เพราะว่าทุกคนติดตามภูจากที่ภูเป็นนักแสดงขึ้นมาภูสัญญาว่าภูจะรักษามาตรฐานของตัวเอง แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพื่อทุกคนขอบคุณมากเลยครับ
ปรบมือเลยครับ แน่นอนจากที่เรารู้จักกันมาพี่เชื่อว่าทุกอย่างที่ภูมิทำเป็นล้วนแล้วสิ่งที่ภูมิตั้งใจมากจริง ๆ และพี่เชื่อว่างานในวันนี้คือไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ ครับ
เนื่องจากเป็นครั้งแรกด้วย
เป็นครั้งแรก
มีอะไรที่อยากจะขอบคุณคนที่ทำให้งานเกิดขึ้นมาได้ไหมครับ พี่เชื่อว่ามีหลากหลายภาคส่วนมากจริงๆ
จริงๆขอบคุณ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณ partner ขอบคุณพี่ป๋องนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ขอบคุณ